สวัสดีเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้คุณย่าอยากกินตำบักหุ่งอีกแล้วค่ะ เมื่อวานตำมาแซ่บแซ่บ มื้อนี้สิตำบักหุ่งใส่กุ้งสดเนาะค่ะ ใส่บักพริกแห้ง มีบักหุ่งเหิมมีกุ้งเนาะค่ะนี่วัตถุดิบเราพร้อมแล้วตำเลยเนาะค่ะเนาะ ใส่พริกแห้งลงไปค่ะ พริกจินดาแดงนำค่ะ ใส่ลงไปเผ็ดๆมื้อนี้ พริกขี้หนูลงไปเลยค่ะ ใส่ถั่วฝักยาว ใส่บักเขือเทศค่ะ บักเขือเทศ ใส่บักนาว ใส่น้ำมะขามเปียก ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้ำปลา น้ำปลาค่ะ ใส่ปลาแดก ยั่วยั่วค่ะบัดนี้ มื้อนี้คือสิเผ็ดคัก อ๋อ ลืมใส่น้ำตาลเนาะค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ใครมีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลทรายเด้อค่ะ แซ่บ เราจะใส่กุ้งลงไปค่ะ กุ้ง บักหุ่งลงไปเลย ยั่วยั่วค่ะ เสร็จแล้วเนาะ โอ้ยเป็นตาแซ่บค่ะ เพื่อน มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ แซ่บมาก โอ้ยน้ำลายแตก แซ่บมากเลยค่ะเพื่อนๆย่าชิมแล้ว เผ็ดนำเปรี้ยวตาม มาเด้อมากินนำกันเพื่อนๆทุกคน น่ากินไหมคะเพื่อนๆมา ค่ะ กุ้งสดล้างทำความสะอาด ล้างด้วยโซดา เกลือ แล้วก็ใส่น้ำเย็น น่ากินไหมคะเพื่อนๆมา กินด้วยกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ด้วยจ้า สำหรับวันนี้คุณย่าก็ จะขอตัวจบคลิปก่อนนะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดี มีตังใช้เยอะๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สวัสดีค่ะ